ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FiawKunG กันด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่เฟี้ยวก็จะมาเล่น Blockman GO ใน map Hide and Seek หรือว่าซ่อนแอบนั่นเองฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันทุกคนมาดูกันว่าพี่เฟี้ยวอะครับจะแอบเนียนขนาดไหนเกมจะเริ่มแล้วมาบอกเลยว่าพี่เนี่ยแอบเนียนมากๆเลยมาเริ่มเกมมาเราจะเป็นตัวอะไรดีนะ โว้ยไม่มีใครหาฉันเจอแน่นอนเพราะว่าฉันนะซ่อนเนียน มากๆเอาล่ะเริ่มเกมมาโอ้โห กล่องเบลเลอร์เลยอ่ะ กล่องเบลเลอร์ขนาดนี้จะหนีพ้นไหมเนี่ยเอาเป็นว่าตั้งข้างๆแล้วกันนะ อยู่ด้วยกันแบบดีๆนะจ๊ะอี แบบนี้ถือว่าใช้ได้แต่มันใหญ่ไปนะทุกคนทุกคนคิดว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่าอ่ะ มีผู้ซ่อนแล้วก็ผู้หามาดูกันว่าจะหาเราเจอหรือเปล่านะ โอ้โหยิงปืนกันมันเชียวน่ากลัวนะเนี่ยเกมเริ่มแล้วหุ้ยมีคนมา ไม่ฉันเป็นคนดีจริงๆนะ เฮ้ย มันเหมือนเห็นนะเฮ้ยมันเห็นเฮ้ยยิงโอ้ยอย่ายิงโดนอย่ามันโดนฉัน ไม่ โอ้ไม่มันยิงโดน แบบนี้มันไม่ได้การรีบเปลี่ยนตัว รีบ โอเค โอ้เลือดเหลือแค่นี้โอ้ยจะหัวเราะทำไมล่ะโอ้ยจะหัวเราะทำไม อย่า หัวเราะ5 วิอุ้ยเราต้องรีบหนีทุกคนเลือดเราเหลือแค่นิดเดียว ว้าวไม่นะเลือดเหลือแค่นี้จะรอดตายไหมเนี่ยเนียนมากๆเลยเพื่อน ทำไมเนียนจริงๆเลยฮะเอาล่ะฉันต้องเนียนให้ได้โอ้มันหัวเราะจุ๊บจุ๊บ ไม่หนีหนีหนี ครับ เนียน อย่า ฝากไว้ก่อนเถอะ เกมหน้าฉันต้องซ่อนให้ได้เลยอะ โอเคเกมต่อไปเราจะทำการซุ่มนี่ไงเราเป็นตัวนี้ไม่เนียนเลย มีถังอะไรเนี่ยเป็นจุดๆไม่ชอบแบบนี้เลยอุ้ยแต่แมปนี้เจ๋งดีนะทุกคนแมปเจ๋งแจ๋วจริงๆเลยนี่มันไม่เหมือนใครเลยเห็นไหมอ่ะไม่เหมือนอ่ะ ต้องหา ที่แอบเนียนๆ แอบเนียนๆแบบคนอื่นก็ไม่รู้ว่าฉันอยู่ในนี้มีใครเป็นพรรคพวกแบบฉันไหมนะไม่มีแฮะด้านบนจะมีหรือเปล่า เฮ้ยผู้ค้นหา6 คนถ้าเป็นแบบนี้แล้วล่ะก็ ฉันก็จะแอบตรงนี้ละกันนะ บอกเลยที่ที่อันตรายที่สุดเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดไงล่ะทำการล็อกเลยจ้ามาดูกันว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่าให้เลือกอันไหนอะโต๊ะทำงานเฮ้ย ไม่ได้กายแล้วโต๊ะทำงานอยู่ตรงนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนที่ต้องเปลี่ยนที่นี่โต๊ะอยู่ตรงนี้ หมุนหมุนหมุนอ่ะ หมุนหมุนโอเคหมุนก่อนนะทำการหมุน รอสักแป๊บนะ นี่แหละ เนียนกิ๊บเลยกะ ไม่เห็นแน่นอน 100% ฮ่าฮ่าฮ่าเอาล่ะ ไหน หุยผู้หาหายไปอีกแล้วตอนนี้ผู้ซ่อนเริ่มตายไปเรื่อยๆทุกคนมาดูกันว่าแป๊บซี่ยังอยู่หรือเปล่า อุ้ยแป๊บซี่ไม่อยู่แล้วอุ้ยเหลืออยู่แค่คนเดียว เอาล่ะดูดิว่าเขาจะทำยังไงเพื่อจะให้จัดการเฮ้ยเขาจะปาระเบิด นี่กันมะนาวทุกคนโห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  กระหน่ำยิงมากๆเลย แต่ว่า มันเป็นเทคนิคที่ไม่ดีเลยนะทุกคนเพราะว่าการแอบแบบนี้มันเป็นช่องโหว่ไงมันทำให้คนอื่นเฮ้ยมันไม่ช่องโหว่แต่ตายไปแล้วเป็นไงล่ะโอ้เป็นไงล่ะเดี๋ยวฟ้ายังมีฟ้า เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ๆเรา เฮ้ย โอ้โหอยู่ใต้นี้ อย่าทำอย่างนี้ อย่า ไม่โอ้ ดูมันสิ คือเอาจริงๆมันไม่เห็นเราเว้ยแต่มันยิงพลาดมันเลยเลือดขึ้นไงโอ้เกมต่อไปรายการเกมนี้นานมากแล้ว โอเคเกมต่อไป โอเค เกมเริ่มแล้วทุกคนตอนนี้เราได้เป็นคนหานั่นเองมาดูกันว่าฝีมือในการหาของเราอ่ะจะเทพขนาดไหนบอกเลยว่าพี่จะทำการเก็บให้เรียบเลยแบบไวๆมาดูกันว่าพี่จะเก็บได้ไวหรือเปล่า ตอนนี้ เขากำลังแอบกันอยู่ ผู้ซ่อน11 คนผู้หาย7 คน มาดูกันเฮ้ยมาแล้วเกมเริ่มแล้วเอาล่ะเราจะทำการ หาอย่างไว นี่มันต้องแอบตรงนี้เปล่าเฮ้ยนี่ไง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 ตายไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง คิว แล้วทุกคนเราคิวแล้ว อะไรอะเห็นชัดๆอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยับได้ double kill เฮ้ย triple kill กันล่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง quad kill นี่ไงนี่ไง mega kill โอ้ยไวมากทุกคนไวมากๆไวมากๆเราไวมากๆนี่บอกเลยว่าเราเก่งมากๆทุกคน ไม่มีใครจะรอดน้ำมือพี่ได้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนจำได้หมดนะจำได้หมดนะจำได้หมดนะ อยู่ข้างนอกหรือเปล่าอุ้ยกระถางโอ้ยไม่โอ้ยทำไมกระถางรถโอ้เกือบตาย ขี้โกหก เฮ้ยแปลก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  มันจะมีไอ้นี่ออกมาได้ยังไง <laughs> เหลือคนหาไอ้คนซ่อนอีก4คนโอ้โหไวมากทุกคนอะไรเฮ้ยแก้วน้ำแก้วน้ำนี่ไง หลบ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 ฉันเองหลบหลบ หลบหลบเดี๋ยวฉันระเบิดเอง หนีไป โอเค อะไรเดี๋ยวฉันจัดการเองหลบหลบ เฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ย เฮ้ยอย่าบัง อย่าบังอย่าบัง ข้างนอกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาคนอื่นก่อนแล้วกัน หาคนอื่นก่อนนะอุ้ยทำแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาจัดการมัน ไปดูข้างนอกดีกว่า ข้างนอกมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า แปลกๆอ่ะเอ้ยนี่ไงขยับได้นี่ไงตายไป เหลือคนซ่อนอีก1คน เอ้ยเหลืออีก2คน อีก2คนอยู่ตรงไหนนะข้างนอกหรือเปล่าบ้านหมาบ้านนี้ อุ้ยปกติดี ปกติทุกอย่างปกติเอ้ย โอเค โอเค ข้างบนล่ะมีหรือเปล่า โอเคปกติเอ้ย ตรงเนี้ย ไม่มีแฮะ เดี๋ยวว่าใช้ได้ มันหายไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ แต่ประเด็นคือมันอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ย1คน เราจะจัดการมันยังไงดี ครับแกล้งใช้ นี่หลอก ครับ ระเบิดดิ ระเบิด โอ้ยิงไม่ได้ทุกคน มันยิงไม่ได้จริงนะเนี่ย อุ้ยทำยังไงอ่ะ อุ้ย เฮ้ย มันเป็นเทคนิคที่แย่มากๆเลยทุกคนอย่าไปทำตามกันนะเฮ้ยมันเปลี่ยนของแล้วมันเปลี่ยนของแล้วเสร็จโจร อะไรอะไรอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยทำไมถึงทำอย่างนี้กันตายแล้วเธอนี่ไงนี่ไง นี่ โอ้ยไปหาคนอื่นก่อนแล้วกันนะ เอาโทรศัพท์ขยับได้นี่ไงโทรศัพท์ขยับได้นี่ไงโทรศัพท์ขยับได้โทรศัพท์ขยับได้ โอ้เหลือ1คน จะทำยังไงกับไอ้นี่ดีวะฮะ ระเบิดมันเลยระเบิดมัน ระเบิดข้างได้ไหม ยิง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 โอเคเอาเป็นว่าช่างมันละกันนะโอเคถ้าทุกคนนะชอบคลิปแนวนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้พี่เฟียก็ขอตัวลาไปก่อน ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันโอ้ยา อะไรเนี่ย ช่างมันเถอะทุกคนเดี๋ยว พี่คิดว่าน้องๆอาจจะทำไม่เป็นเดี๋ยวพี่มาสอนละกันนะ พี่จะมาแจกโค้ดนะครับก็คือกดไปที่ศูนย์กิจกรรมและหลังจากนั้นเราเลื่อนไปที่หน้าไอ้นี่ศูนย์แลกโค้ดของขวัญของรางวัลมากมายรอคุณอยู่กดเข้าไปเลย และหลังจากนั้นเราทำการกรอกโค้ดนะครับที่พี่พิมพ์ไว้นะครับผมโชว์ขึ้นแบบนี้เลยนะครับกรอกเข้าไปได้เลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการกดยืนยันเป็นที่เรียบร้อยคุณก็ได้ของในโค้ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะแค่นี้เอง อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับมีแมปมากมายน่าเล่นมากๆเลยเจอกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า